วันนี้มาดูไก่นะครับ ไก่ตัวผู้และตัวเมียกำลังตัวผู้พยายามเรียกตัวเมียอ่าหาที่วางไข่ ซึ่งตอนนี้ไก่ตัวเมียก็อยู่ใต้ ใต้กระบะรถกำลังหาที่ไข่ ดูซิว่าเขาจะสามารถไข่ได้ยังไง เพราะที่ข้างล่างมันไม่สามารถที่จะวางไข่ได้เลย แต่ก็คือนี่คือเป็นนิสัยของไก่ เพราะว่าเขาจะ ตัวผู้จะพยายามเรียกตัวเมียจะหาที่วางไข่คิดว่าที่ไหนจะวางไข่ได้ดี ตัวผู้ขึ้นไปหาที่เหมาะที่เหมาะสมคิดว่าจะเหมาะสมในการวางไข่ เรียกตัวเมียแล้ว แต่ตัวเมียก็ไม่ยอมตามไป ตัวเมียก็มาร้องอยู่ข้างล่าง นี่คือเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ ซึ่งวันนี้คงใส่จะต้องการที่จะออกลูกฟักออกไข่ออกไข่ แต่กำลังหาที่จะวางไข่ยังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะวางที่ไหนดีเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่ที่เดิมคือจุดที่ล้อของรถยนต์ พอเห็นคนมาก็วิ่งหนีไปที่อื่นแล้ว ไม่รู้จะวางได้หรือเปล่าวันนี้